สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่อง Hot News ข่าวร้อนในโลกออนไลน์กันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับเหตุการณ์จากเหตุการณ์เมื่อวานนี้คุณอัจฉริยะได้จัดหนักให้ลุงพลอีกระลอกหนึ่งคราวนี้ถือว่าเป็นรอบที่สองซึ่งเป็นรอบรัวสุดๆจัดหนักให้สองเรื่องนะคะซึ่งเรื่องแรกก็คือวิธีการรับบริจาคเงินของลุงพลเนี่ย จะเข้าข่ายในแง่ของการฟอกเงินหรือไม่ส่วนเรื่องที่สองนั้นก็คือเรื่องของการสร้างพญานาคว่าตั้งใจหรือจะให้เป็นคำชะโนดสองใช่หรือไม่ คุณอัจฉริยะตั้งคำถามไว้อย่างนั้นนะคะ ส่วนคุณอัจฉริยะบอกว่าวันนี้ซึ่งวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมจะไปแจ้งความลุงพลและจะอายัดและจะตรวจสอบบัญชีที่รับบริจาคมารับบริจาคในการสร้างพญานาคและจะให้ตรวจสอบไปถึงนายทุนและให้ที่ให้การสนับสนุนลุงพลคือตั้งใจจะเปรียบเทียบกับคำชะโนดสองหรือไม่ เพราะว่าลุงพลมีเงินหมุนเวียนเป็นสิบสิบล้านเลยนะคะและถ้าการก่อสร้างเสร็จแล้วจะเหมือนตั้งใจจะให้เป็นเหมือนคำชะโนดสองนั้น เพราะว่าจะมีเงินหมุนเวียนซึ่งไม่ต่ำกว่าห้าร้อยล้านบาทนะคะซึ่งรายได้ก็จะมาจากการซื้อธูปเทียนสลากกินแบ่งรัฐบาลวัตถุมงคล เครื่องประดับของขลัง นักเข้าทรงต่างๆนะคะ ส่วนทางด้านคดีของน้องชมพู่ซึ่งยิ่งจ้างทนายดังช่วงนี้ตำรวจก็ยังต้องยิ่งทำสำนวนเพิ่มมากขึ้นเพื่อไม่ให้หลุดในชั้นศาลจะได้ไม่มีการจับแพะในภายหลังนะคะส่วนคุณอัจฉริยะก็มั่นใจว่าตำรวจจะสามารถทำพยานหลักฐานรัดกุมเพิ่มมากขึ้น และบอกสั้นๆนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นที่ตรุษจีนนี้หรือว่าวาเลนไทน์นี้เรามีเฮกันนะคะ แล้วเราก็จะมารับชมคลิปวิดีโอสั้นๆของคุณอัจฉริยะได้เลยค่ะ
นะครับเพราะว่าที่ผมแจ้งไว้เนี่ยคือแจ้งร่วมกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีการออกหมายเรียกผู้รับเหมาสามเจ้าที่มีการไลฟ์สดว่าคนหนึ่งทำหัวทำหางอีกคนหนึ่งทำลำตัวอีกคนทำเกล็ดนะครับผู้รับเหมาสามเจ้านี้ถูกดำเนินคดีในข้อหาเหมือนกันคือสามข้อหาเหมือนกันนะครับร่วมกันนะครับเจ้าของที่ดิน ที่คุณขายเนี่ยคุณลองคิดเอาแล้วกันถ้าคุณขายเปลี่ยนมือนะโอเคคุณก็รอดแต่ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ได้ขายแต่คุณให้คนเนี้ยมาสร้างพญานาคเท่ากับคุณเป็นผู้สนับสนุนโดนอีกดอกหนึ่งมันมีนายทุนอยู่ๆจะมีคนโอนเงินมาเยอะแยะมากมายวันศุกร์นี้ จะจัดให้อีกคดีหนึ่งเพราะกลัวเพื่อนผมไม่มีงานทำจัดให้คดีคือร่วมกันฟอกเงินสมคบกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปแต่เราจะใช้กฎหมายฟอกเงินในการอายัดบัญชีแล้วก็ตรวจสอบบัญชีทุกบัญชีที่มีการโอนเข้ามาที่บอกอาจารย์นิมิตเห็น คนเนี้ยเป็นในบ่อน้ำเนี่ยเป็นเป็นวังพญานาคเนี่ยแล้วก็คนเนี้ยเป็นพญานาคเก่าเนี่ยนะเดี๋ยวเราจะดูว่าเข้าข่ายไหมใครที่ร่วมสนับสนุนเรื่องเงินตอนนี้เพราะถ้าทำสำเร็จเนี่ยจะมีเงินไม่ต่ำกว่าห้าร้อยล้านบาทเหมือนคำชะโนดเขาจะเขาตั้งเป้าคือจะเป็นคำชะโนดสองสามเลยถ้าเกิดว่าสำเร็จนะ ทั้งเซียนทั้งพญานาคเนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยมันก็ต้องมีอะไรมีพระมาพรมน้ำมนต์เดี๋ยวก็ต้องมีร่างทรงให้หวยเดี๋ยวก็ต้องมีหมอดูเดี๋ยวก็ต้องเก็บค่าธูปค่าเทียนเป้าหมายคือการขายเครื่องประดับลำพังคนเนี่ยคิดไม่ได้หรอกผมเชื่อว่าเขาคิดไม่เป็นหรอกขนาดจะคิดถึงพญานาคเพราะพญานาคเนี่ยคนสร้างมาจากที่เดียวกันกับ จอมขมังเวทกลายเป็นตัวที่สาม จากการที่ให้สัมภาษณ์เองแล้วเราก็เก็บคลิปวิดีโอพวกนี้มาเป็นหลักฐานในการดำเนินคดี
ค่ะที่จบลงไปแล้วนั้นก็เป็นวิดีโอคลิปสั้นๆที่คุณอัจฉริยะได้ไลฟ์สดนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ก่อนออกไปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ